เอาละครับ สวัสดีครับ ก็เจอกันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ผมโขลก พริกแกงเขียวหวานเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ก็ถึงขั้นตอนของการแกงแล้วนะครับ วันนี้อยากจะทำแกง เขียวหวานหมู ครับ สันคอหมูนะครับ ใส่น้ำมันลงไปนิดนึง นะครับ ในการช่วยผัดพริกแกง เพราะว่าพริกแกงเขียวหวานที่เราตำเนี่ย แต่ว่า เราจะผัดกับกะทิกล่องนะครับ กะทิที่สำเร็จรูปอ่ะ มันจะไม่ค่อยแตกมันนะครับผม เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยในการทำให้เขาเนี่ย พริกแกงที่สีสวยขึ้นแล้วก็แตกมันก็คือ ใช้ น้ำมันในการช่วยผัดนิดหน่อยนะครับ อ่า เริ่มเลยแล้วกันนะครับผม พริกแกงของผม อื้อหือ แกงตำเองมันหอมจริง ระหว่างนั้นก็เตรียมครับ กะทิอัมพวา จริงๆผมชอบแพคเกจจิ้งเขาจังเลยเนี่ย และสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือเตรียมน้ำล้างครกนะครับ อื้อหือกลิ่นมาละมาละกลิ่นมาละ ผัดพริกแกงให้หอมก่อนเลยนะครับ <coughs> เข้มข้น แล้วทีนี้ก็จะเติม กะทิลงไปผัดด้วยนะครับ อ่า ช่วยเขาช่วยเขาช่วยกัน อ่าละฮะเนี่ยครับ พอเราผัด อ่าพริกแกงจนหอมได้ที่แล้วนะครับ ทีนี้สิ่งที่ตามลงไปก็คือหมูหมักของเราครับ เป็นสันคอหมู นะครับผม สันคอหมูสำหรับ หมักสำหรับแกงเนี่ยคือไม่ต้องใส่แป้งมันนะครับ ใส่แค่ผมจะใช้แค่ ซอสหอยนางรมแล้วก็ ซีอิ๊วขาว นะครับ แล้วก็ น้ำนิดหน่อยแล้วนวดเขานะครับ แล้วอ๋อแล้วใส่น้ำมันพืชลงไปนิดนึงนะครับ อ่า ถ้าใส่ แป้งมันลงไปด้วยมันมันจะเหนียวหนืดครับ มันไม่เหมือนกับทำราดหน้านะ ถ้าผักที่จะใช้วันนี้เป็น เป็นหน่อไม้อุ้ยหน่อไม้ หน่อไม้สดครับหน่อไม้สดจากร้านพี่ออนแล้วก็ มะเขือพวง หน่อไม้เนี่ยคือเขาก็เก็บมาจากบ้านเขาแหละครับเอามาขาย สดๆเลยเพราะช่วงนี้หน้าฝนนะฮะหน่อไม้ออกดี เอาละ พี่ออนเนี่ยคือเขาเอาแต่สินค้าแบบ ค่อนข้างสินค้าบ้านๆที่มีคุณภาพนะ ส่วนใหญ่จะเป็น เน้นแบบ ผักผักริมรั้วหรือผักสวนครัวมาขาย ดีฮะไม่ปลอดสารดี อ่าแล้วก็เติมแล้วก็คือน้ำล้างครกนะครับ อื้อหือหอม แล้วทีนี้ก็ตามด้วยกะทิของเรานะครับวันนี้ต้องจัดความเข้มข้นแน่นอน ไปเลยฮะเคี่ยวไปด้วยกันเลยฮะ เสียดายอ่ะ <laughs> ไม่ได้งกนะ <laughs> แค่แค่เสียดาย <laughs> กว่าเขาจะผลิตมาให้เรากิน ทีนี้รอเดือดอีกครั้งนะครับเดี๋ยวใส่ผักนะครับ เอาละฮะเนี่ยครับพอปล่อยจน น้ำแกงเดือดได้ที่แล้วนะครับ โอ้โหสีสันเป็นไง หมูก็สุกแล้วด้วยฮะ ชิมน้ำซุปก่อนน้ำแกง อืม จะได้เติมถูกกันนะครับ แกงเขียวหวานเนี่ยของผมเนี่ยต้องยอมรับว่าผมจะไม่เอาหวานนำนะเพราะว่า ยังไงผมก็ต้องชอบความรสจัดอยู่ดีอะ แต่ว่าผมก็จะใส่ น้ำตาลไปประมาณหนึ่งช้อนน้ำตาลปี๊บนะครับ ความหวาน แล้วก็ ความเค็ม นะครับ จากน้ำปลาแท้นะครับ ถ้าใครไม่ชอบกลิ่นของน้ำปลาเนี่ยครับก็ใช้เกลืออย่างเดียวก็ได้นะแต่ว่าเมื่อกี้ผมใส่เกลือในการตำพริกแกงไปแล้วนะครับ ก็มันอ่อนไปนิดนึงก็เติมด้วยน้ำปลานะครับจะได้หอมดี ชิมความเค็มก่อน อืม ความเค็มยังไม่ถึงขออีกนิดนึง กินกับข้าว ปรุงรสชาติตรงนี้ให้ได้ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยใส่ผัก ผักที่ใช้วันนี้ก็อย่างที่บอกนะครับเป็นหน่อไม้สดนะครับที่เรามาต้ม ต้มทิ้งน้ำไปหนึ่งรอบก่อนนะครับเพื่อป้องกันความ ขื่นความ ขื่นและความเหม็นเขียวของเขาอ่ะ เพราะหน่อไม้สดเนี่ยบางทีเขาจะมีรสชาติที่มัน ขื่นๆอ่ะเดี๋ยวมันทำให้น้ำแกงเสียรสชาตินะ ชิม อืม ความหวานเป๊ะ ความเผ็ดดี ความเค็มมาแล้วพอ แต่ทีนี้ก็ใส่ละครับ ก็คือ ผมใส่มะเขือพวงด้วยนะฮะ จะกินกับ ขนมจีนเนี่ย เหมาะกับทั้งขนมจีนแล้วก็ข้าวสวยร้อนๆนะครับ โอ้โห ฟินอ่ะ <laughs> สรรหาจริงเลยผมเนี่ย <laughs> ก็อยากให้มีความสุข <laughs> แต่ทีนี้ก็รอน้ำแกงเดือดอีกรอบนะครับ อ่าแล้วฮะพอเดือดอีกรอบนะครับ เนื่องจากหน่อไม้เนี่ยเราต้มไปแล้วหน่อไม้สุกแล้ว เราแค่รอให้มะเขือพวงอ่ะสุกนะครับ แล้วทีนี้สิ่งที่ต่อไปก็จะเริ่ม จะเสร็จแล้วนะครับ ก็โรยพริก ชี้ฟ้าแดงหรือว่าชี้ฟ้าเหลืองก็ได้นะครับ พอดีผมมีชี้ฟ้าเหลืองอยู่ ก็เลยใช้งานเขาให้หมดครับ จากการนำมาทำน้ำจิ้มมันนะฮะ แต่พริกชี้ฟ้าเหลืองนี่ก็หอมดีนะฮะ ในการทำ ผัดต่างๆ หรือว่าน้ำจิ้มต่างๆ โห perfect โดนอ่ะ สุดท้ายจบแล้วก็จบกัน โหระพา หอมๆไปเลย ใบมะกรูดก็มี มีน้องคนหนึ่งเขาเขาเห็นผม ใส่โหระพากับแกงกับผัดเยอะๆเนี่ย เขารู้สึกว่าแหมอิจฉาจัง เพราะว่าเขาอยู่ต่างประเทศ แล้วทีเนี้ยสินค้าที่นู่นน่ะ ราคาสูงมากเขาบอก เขาทำขายด้วยแหละ เขาก็เป็นเขาน่าจะเป็น ทำธุรกิจเกี่ยวกับการขายอาหารไทยนะ ก็ถือว่าเรามาแชร์กันนะครับ ผมอาจจะไม่ได้ เก่งอะไรนะ ผมแค่ คนทำ อาหารกินในครัวเรือนไม่ได้ขายไม่ได้ขายนะครับ โอ้โห เป็นไง สุดยอด หอม ซิมเบิง นี่เลย แล้วก็นี่ กากหมู <laughs> รอมานานแล้ว ซื้อซื้อ ขนมจีนไว้แล้วด้วย ชิมหมูก่อนครับ อือหือตายแล้ว หมูนุ่ม อืมหอม หอมใบโหระพา แล้วก็ หน่อไม้ไม่มีไม่มีความขื่นครับ นี่ชิมแคบไอกากหมู อือหือตาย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  อืม ขนมจีนสองกิโลจะพอไหมเนี่ย <laughs> เอาล่ะฮะ เดี๋ยวจะเสียมารยาทนะครับ นี่แหละครับเมนูง่ายๆ ที่พอเรามีเครื่องแกงดีๆหรือว่าตำเองหรือว่าซื้อจากร้านที่เรามั่นใจในรสชาติที่เขาทำให้นะ ก็คือนี่แหละครับ แกงเขียวหวานวันนี้ผมเป็นแกงเขียวหวานหน่อไม้สดนะครับกับ หมูสันคอหมู นะครับผม งั้นเอาเป็นว่าวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ถ้าหากคลิปนายแทนพอจะมีประโยชน์อะไรบ้างก็ จัดเต็มเลยฮะ กดแชร์ผมอยากให้แชร์เพราะว่า ผมอยาก ผมคิดว่า ถ้าเกิดมีประโยชน์กับบุคคลท่านอื่นๆนะผมก็ภูมิใจมากจริงๆปลื้มใจฮะลูกคุณนายทองย้อย <laughs> กดแชร์กดติดตามนายแทนได้เลยนะครับผมส่วนวันนี้ผมขอตัวในการ <laughs> ในการรับประทานข้าวปุ้นนะครับวันนี้ผมจะกินกับข้าวสวยไอ ขนมจีน ขนมเส้น อุ๊ยหยด อืมน้ำแกงเป๊ะมาก เผ็ดนำอร่อย ขอตัวนะครับวันนี้สวัสดีครับ